สวัสดีครับ FC แฟนคลับโอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี FC ที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Triton 2.4 Plus GLS นะครับ เป็นรถปี 2018.19 นะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ได้เป็นสีขาวเลยคันนี้นะ ไมล์แค่2หลักหมื่นนะหมื่นสองหมื่นโลเองนะสำหรับคันนี้เป็นตัว Mega Cab นะครับ cab เปิดได้นั่นเองนะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ผมขึ้นอยู่นะครับ ที่เบอร์ 0984465222 นะครับสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ รถปีใหม่สภาพนางฟ้าเลย รถเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือ2นะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ นานๆจะเข้ามานะ ถ้าใครติดตามช่องอยู่เนี่ยไทรทันเนี่ยจะเข้ามาน้อยนะครับ แต่ช่วงเนี้ยมีเข้ามาแล้ว 1 คันนะสำหรับคันนี้นะครับ รายละเอียดโดยทั่วไป คันนี้ให้มาเป็นไฟ bi-beam LED เลยนะ เป็นไฟลูกแก้วนะ projector lens นะครับ มีไฟ daytime running นะครับ กระจังหน้านะครับ ดีไซน์เป็นแบบรูปทรงแบบ Dynamic Shield นะครับ เป็นกระจังหน้าสีเทานะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับ บริเวณไฟด้านล่างนะครับ มันจะเป็นไฟสูงนะ มันจะมีไฟสูงแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะ เขาจะแยกออกมานะครับ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะ ดูบึกบึนมากนะครับ ด้านหน้าไม่มีชนเข้ามาแน่นอนนะครับรายละเอียดเดิมคันนี้บอกเลยรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ มารีวิวให้ดูก่อนใครสำหรับรถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้ ทะเบียนผอพึ่งสฤษี846 ขอนแก่นนะ มาจากขอนแก่นนะรถคันนี้นะครับผมรายละเอียดเนี่ยครับให้ดูเลยสวยๆนะครับ ใครที่หากระบะยกสูงเป็นตัว cab นะคันนี้น่าใช้มากนะครับ ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 734,000 บาทนะครับ แต่คันนี้บอกเลยเปิดอยู่ที่ 599,000 บาท อ่ะไม่ใช่สิ 499,000 บาท โทษทีนะครับ ไม่ถึง 500,000นะครับ บอกเลยผ่อนน้อยด้วย 9,000 ถึง 10,000 เท่านั้นเองนะครับคันนี้น่าใช้นะครับมาดูกันต่อในส่วนของตัวรายละเอียดตัวล้อนะครับ คันนี้ให้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 18 ปีติดรถเลยนะดิสเบรกหน้านะครับ มาพร้อม EBD BA นะครับ ครบครบช่วงล่างให้ดูเลยนะ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ รายละเอียดต่างๆเดิม คันนี้ไม่มีการจอดแช่น้ำแน่นอนนะครับ โครงสร้างสวย body สวยนะครับ นี่นะภาษีพรบเราดูแลให้นะครับ คันนี้นะติดฟิล์มมาให้แล้วนะเนี่ยตัวกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับนี่ระบบกุญแจก็จะเป็นแบบ immobilizer นะครับ กระจก part เดิมจากโรงงานนะครับ นี่ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ นี่นะฮะ เป็นตัว cab เปิดได้นะ Mega Cab นั่นเองสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ รายละเอียดภายในตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ มันมีรอยเลอะคราบเลอะอยู่นะ อันนี้ ต้องเอาไปปรับสภาพอีกทีหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่ารถสวยนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ จุดน็อตยึดต่างๆเนี่ย จุดแต้มสียังเห็นอยู่เลยนะครับ แผงประตูด้านในนะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ มีแต่คราบเลอะนะครับ ประตูก็เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ พวก เนี่ยตัวจุดยึดต่างๆ ตัวประตูนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ มีแต่คราบเลอะนะครับ มีแต่ฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมนะครับ แผงประตูฝั่ง cab เนี่ยจะมีตัวลำโพงเนี่ยมีลำโพงวางแก้วน้ำได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ตรงนี้มันใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลย นะ รายละเอียดสวยๆนะเนี่ยครับผมเนี่ยรายละเอียดนะครับ สวยงามมากกระบะท้ายนะครับ ตัว แชสซีนะครับซุ้มล้อด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ นี่นะครับ กระจกบานเดิมมีระบบไล่ฝ้านะครับ กระบะท้ายก็จะมีในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์มาให้ติดรถมาเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ เป็น part เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ กันชน นะครับ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเขาจะมีการกระแทกด้านท้ายมาให้นะครับ อันนี้ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับริ้วรอย น้อยมากนะครับ แสดงว่าไม่ค่อยได้บรรทุกนะคันนี้ นะแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกจะเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้ อันนี้เป็นโคมเดิมสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดตัวหนังสือคำว่าไทรทันยังติดอยู่นะครับ ไฟเบรกดวง 3 จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เปิดท้ายจะเป็นโครเมียมมีกล้องมาให้ 1 ตัวนะครับ อันนี้ ไม่มีริ้วรอยเลยเช่นกันนะครับ เนี่ยตัวหนังสือคำว่า MIVEC Clean Diesel นะครับ ยังติดอยู่นะครับ ไฟทั้งสองด้านนะ สวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะครับ มีแต่คราบเลอะเดี๋ยวเราไปปรับสภาพให้ กันชนนะครับ ก็เป็น part เดิมเช่นกันนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย นะสวยๆ แล้วก็ตัว ช่วงล่างนะครับ เนี่ยตัวช่วงล่างนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะ นี่ช่วงล่าง สวยๆเลย นะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านขวานะตัวแชสซีนะครับ นะนี่แม็กเดิมโรงงานทั้ง4เส้นเลย นะครับ อ่ะ พาดูรายละเอียดด้านขวากันต่อนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton 2.4 GLS Plus คันนี้นะครับ ปี 8.19 นะครับ ราคา 499,000 บาทเท่านั้น นะ ตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ จุดน็อตยึดนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะ เบาะเบอะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปล้างให้ทีนึงนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร ตรงนี้จะเป็นผ้านะพนักพิงนะครับ รายละเอียดก็เดิมๆนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถเดิมยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้าง ให้เห็นรายละเอียดเดิมๆมาเลยว่ารถของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นแผงประตูฝั่งคนขับนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ มีก็ระบบ ล็อก อันนี้เป็นล็อกกระจกนะครับ กระจกก็เปิดปิดไฟฟ้านะครับผมใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็จุดน็อตยึดนะครับ บริเวณเสา A ด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีสนิม นะ โอเค ในส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำพวงมาลัย multifunction 4ก้านนะครับ หุ้มหนัง นะครับ รายละเอียด นะ ไม่มีรอยถลอกนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวหนังสืออะไรต่างๆ พวกนี้ยังอยู่ครบนะ เห็นชัดเจนเลย นะครับ ไม่มีริ้วรอย นะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับคันนี้อย่างที่บอกไปไมล์นะครับ น้อยมากนะครับ อยู่ที่ 23,504 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์ไม่มีกลับไมล์นะ โอเค แล้วก็คันนี้ มันจะเป็นจอ touch screen นะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยวิทยุ FM AM นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เลือกเลยว่าจะเชื่อมต่อกับอะไรนะครับ มีให้หมดเลยใส่ DVD ได้ด้วยนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มันมีกล้องหลังนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวกล้องมองหลังอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะแอร์นะครับ นี่หน้าจอเป็นดิจิตอลแบบนี้เลยแอร์เป็นแอร์ auto นะครับ กด auto ได้ นะ โอเค USB AUX ก็มีมาให้นะครับ มีที่จุดบุหรี่ด้วยนะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะครับ6เกียร์ ก็เดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์เท่านั้นเองนะครับ ตกแต่งถังเกียร์เป็นเกียร์ถุงนะครับ เป็นหนังดำ นะสวยๆ แล้วก็รายละเอียดตัวด้านบนนะครับ เพดานก็ ใช้งานได้นะครับ ปกติไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดปรับสภาพกันนะ พวกรายละเอียดตรงเนี้ยไฟส่องแผนที่อะไรเงี้ยมันมีคราบเลอะนะครับ เพดาน นะสวยๆ โอเค เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะ เครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ DID นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะครับผม MIVEC VG Turbo Intercooler นะสำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดเครื่องยนต์สวยๆ งามๆเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมออกมานะครับ อันนี้คือรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านมากนะครับ ให้เห็นทุกรายละเอียดนะครับ ตัว ABS นะครับ จุดแต้มสีเห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับน็อตเดิม เม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจน นะคานหน้านะครับ ตัวหนังสือตัว R นะครับ ยังเห็นอยู่นะครับรูน็อตกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีผิดรูป นะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ จุดแต้มสีต่างๆ รายละเอียดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือตัว L นะครับ หน้าซ้ายอันนี้ก็ยังเห็นชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยการสาดสีทับนะ แบตลูกใหม่ๆเลยคันนี้ นะครับเนี่ยรายละเอียดนะครับ ตัวฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เนี่ยพวก ไม่มีสีพ่นสีทับนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดจากโรงงานนะครับ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนครบๆเลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่หา รถใช้งานนะครับ สเปคนี้นะครับ มีเข้ามาเพิ่มเติม 1 คันนะครับ สนใจไงก็รีบติดต่อเข้ามาช้าหมดอดรถไม่อยู่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ ไมล์ 20,000 กิโลราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะ ป้ายแดง 734,000 บาท ประหยัดไป 200,000 กว่าบาทเลยนะครับ ไมล์น้อยด้วย รถสภาพดีสภาพนางฟ้าได้ยอดจัดแน่นอนนะ สนใจยังไงนะครับ หรืออยากจะเข้ามาดูรถนะ เข้ามาเลย ติดต่อเข้ามาเลย รถคันนี้อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนี่เอง หรือจะติดต่อผมก็ได้ที่เบอร์ 098 446 5222 นะครับ เบอร์ผมเองติดต่อตรงเข้ามาเลยนะ โอเค แล้วก็ก่อนจากกันนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือ 2 นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้น ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ